ครับกรณีของการ จัดการเรื่องกับทุนสีเทาแล้วก็บ่อนการพนัน รวมถึงยาเสพติด อ้างอิงเรื่องของทุนจีนสีเทา เมื่อวานนี้คุณชูวิทย์ กมลวิศิษฏ์ก็ได้เวลากลับมาปฏิบัติการแฉต่อครับท่านผู้ชมครับ เมื่อวานนี้เจ้าตัวเปิดแถลงข่าว แล้วก็ไล่เรียงตั้งคำถามแล้ว คราวนี้ตั้งคำถาม ประเด็นที่หนึ่ง คุณชูวิทย์เมื่อวานนี้แถลงยืนยันว่ามีข้อมูลว่า ตห.ยังคงอยู่ในประเทศไทย ไม่ได้หลบหนีไปต่างประเทศอย่างที่มีกระแสข่าวหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองออกมายืนยัน ประการที่สอง ตั้งคำถามว่าตำรวจทำไมถึงไม่ออกหมายจับหรือไม่จับตัวมา ขณะนี้คุณชูวิทย์บอกพิกัดซะด้วยซ้ำไปคร่าวๆว่าน่าจะกบดานอยู่ที่ไหน และประการที่สาม คุณชูวิทย์ก็สบประมาททันทีตห.ซึ่งเป็นตัวละครสำคัญในกลุ่มทุนจีนสีเทา คุณชูวิทย์ระบุว่า ถ้าจับมาได้เมื่อไหร่ จะกลายเป็นการเปิดโปงไปสู่คนที่อยู่เบื้องหลังที่เป็นคนไทย นักการเมือง รวมถึงข้าราชการระดับสูงหลายคน เอา นี่ก็ใหญ่สิครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างที่คุณชูวิทย์ว่านะ อันนี้ต้องไล่เรียง คุณชูวิทย์เมื่อวานนี้อย่างที่ผมบอก ออกแนวตั้งคำถามกับตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทำไม จึงไม่มีใครกล้ายุ่งหรือจับกุมนายตห.ซึ่งถูกระบุว่าเป็นหัวหน้าขบวนการตัวการสำคัญ หลังจากเกิดกรณีการจับกุมผับจิ้นหลิงยานนาวา แล้วก็ต่อเนื่องมาอีกหลายกลุ่มหลายก้อน ถ้าเป็นกลุ่มสถานบันเทิงซึ่งมียาเสพติดถูกตั้งข้อสงสัยเข้าไปเกี่ยวข้อง รัชดาพัทยายานนาวา หรือกระทั่งแถวเอกมัยก็ตามที เมื่อวานนี้คุณชูวิทย์บอกนะครับโจชมครับ ทำไมจึงไม่มีการกล้ายุ่งไม่มีใครกล้ายุ่งหรือไปจับกลุ่มนายตห.หัวหน้าแก๊งคนนี้ที่เป็นตัวการสำคัญ เงียบไปเลย มีแต่ข่าวอ้างว่าตห.หนีออกนอกประเทศไทยซึ่งไม่เป็นความจริง คุณชูวิทย์ยืนยันว่าตห.ยังอยู่ในเมืองไทย โดยเริ่มการแถลงข่าวก็เอาหลักฐานใช่ไหม
เป็นภาพถ่ายเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของตห.ค่ะ เส้นทางการบินของเครื่องบินลำนี้มาให้กับสื่อมวลชนดู คุณชูวิทย์บอกนะคะว่าปัจจุบันตห.หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ยังไม่มีการถูกออกหมายจับหรือว่าถูกจับกุมดำเนินคดี
ท่านผู้ชมจะจำได้นะตห.คือคนที่มีชื่อ มีสัญชาติไทยแล้ว แล้วก็บริจาคเงินให้พรรคการเมืองด้วยจำได้ใช่ไหมครับ นั่นแหละฮะคนเดียวกันนี่แหละที่คุณชูวิทย์เมื่อวานนี้อ้างว่ามีข้อมูลเพิ่มเติม คุณชูวิทย์บอกว่าตห.เป็นคนสำคัญที่กุมความลับนะ
ใช่ค่ะกุมความลับของนักการเมืองชื่อดังแล้วก็บิ๊กข้าราชการหลายคนด้วย ที่ผ่านมาตอนที่อยู่ในไทยตห.เดินทางโดยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว แล้วก็จะนำเครื่องบินลำนี้ไปจอดอยู่ที่ซันนี่ 604 หรือว่าฝูงบินเศรษฐีที่ฝูงบินการบินพลเรือนของกองทัพอากาศ จุดนี้จะเป็นพื้นที่ห่วงห้ามต้องได้รับอนุญาต แต่ที่น่าแปลกใจก็คือเครื่องบินลำนี้กลับจอดได้โดยไม่มีใบอนุญาต PPL จน 29 ตุลาคมค่ะ พบว่าคนขับเครื่องบินอักษรย่อต่อเต่า
หมายถึงคนขับชื่อต่อเต่าเนี่ยนะ
ใช่ค่ะนำเครื่องบินลำนี้ย้ายออกจากลานจอดซันนี่ 604 ไปจอดที่สนามบินหัวหิน ก็อ้างว่านำไปซ่อมบำรุง ซึ่งการย้ายไปจอดที่หัวหิน คุณชูวิทย์มองว่าเพื่อไม่ให้ถูกตรวจสอบว่าใครเป็นคนอนุญาตให้จอดในเขตห่วงห้าม
ซันนี่604นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
คุณชูวิทย์บอก ตหอไม่ใช่แค่นักธุรกิจสีเทาจีนธรรมดา แต่เป็นคนที่ทำเงินให้กับนักการเมืองระดับบิ๊กโอ้ย คุณชูวิทย์ใช้คำว่าเป็นการฟอกเงิน เมื่อนักการเมืองได้เงินมาไม่ถูกต้องก็จะเอามาให้ตหอเป็นคนฟอก จะมีธุรกิจสีเทากับธุรกิจต่างๆมากมายสร้างเงินมหาศาล แต่ก็ไม่ยืนยันไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือไม่ คุณชูวิทย์แถลงว่าเมื่อความแตกตำรวจบุกผับจิ้นหลิงยานนาวา และรู้ว่าตหอคือหัวหน้าแก๊งแต่ผ่านมานานแล้ว คำถามก็คือ ไม่จับ แม้กระทั่งออกหมายจับ ออกหมายจับเนี่ยชัดเจนตำรวจทำไมถึงไม่ออกหมายจับหรือไม่ขอศาลออกหมายจับ ก่อนหน้าที่มีรายงานว่าหนีนอกประเทศโดยเครื่องบินส่วนตัว คนชูวิทย์เมื่อวานนี้ยืนยันไม่จริง
ใช่ค่ะ คุณชูวิทย์บอกว่าตหยังอยู่ในไทย กบดานอยู่กับผู้มีอิทธิพลคนไทยคนหนึ่ง อาศัยอยู่ในจังหวัดที่มีทะเล แล้วก็มีคนดูแลอย่างดี ก็เลยไม่มีคนกล้าไปทำอะไรกับตห
จังหวัดที่มีทะเลเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงต่อ
คือไม่มีคนกล้าทำอะไรกับตหแม้แต่ทั้งตำรวจนะคะเพราะว่าตหเป็นมาเฟียมีทรัพย์สินหลายพันล้าน
เพราะ
แล้วก็กลุ่มความลับของคนที่มีอิทธิพล นักการเมืองข้าราชการก็นำเงินนำทรัพย์สินที่ได้มาจากการทุจริตเอาไปให้ตหฟอกเงิน แล้วถ้าตหถูกจับข้อมูลเหล่านี้ก็อาจจะถูกเปิดเผย
และ
ก็ส่งผลให้มีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในครั้งนี้ นักการเมืองระดับบิ๊กของไทย ก็เคยนั่งเครื่องบินลำนี้ไปหาเสียงด้วย
ฮะ เคยนั่งเครื่องบินของตหไปหาเสียงเหรอ
ค่ะ
แล้วยังไงต่อ
หลานชายของตหค่ะ มีข้อมูลว่าหลบหนีไปแล้ว
คุณชูวิทย์ระบุว่าได้เคยนำข้อมูลนี้ไปมอบกับตำรวจแล้วแต่กลับไม่มีใครทำอะไร ตอนนี้เครื่องบินส่วนตัวเจ็ตของตหก็ยังจอดที่หัวหิน ถ้าเพียงตำรวจไปตรวจสอบเนี่ยทำได้เลย แล้วเรียกสอบคนขับเครื่องบินได้ขับให้ใครเครื่องบินลำนี้มันต้องมีรายละเอียดตารางบินใครนั่งบ้างบินไปไหนบ้าง ตั้งคำถามว่าทำไมตำรวจไม่ทำ นักข่าวก็เลยถาม
ค่ะ ถ้าตหรู้จักกับนักการเมืองระดับบิ๊กแล้วเรื่องนี้นายกจะรู้เรื่องไหม คุณชูวิทย์บอกว่านายกไม่น่าจะรู้เรื่องนี้ค่ะ
นะขณะเดียวกัน คุณชูวิทย์ก็ย้ำว่าที่ออกมาแถลงข่าวแค่อยากจะถามว่าตห ทำไมถึงมีอภิสิทธิ์มากมายในประเทศไทย จอดเครื่องบินในพื้นที่พิเศษ มีนักการเมืองคนใหญ่คนโตเอาเงินใส่กระสอบมาให้ตหฟอกพบการทำผิดแต่ไม่จับไม่มีใครทำอะไร แล้วก็ยังเปิดเผยเพิ่มเติมเอกสารเกี่ยวกับทรัพย์สินของตหบางส่วนเช่นรถโรลส์รอยซ์ อสังหาริมทรัพย์อีกหลายแห่ง รวมหลายพันล้าน คุณชูวิทย์ระบุว่าเป็นการใช้นอมินีที่เป็นเครือญาติของตหเป็นเจ้าของ มอบให้ตำรวจระดับสูงไปแล้วแต่เรื่องเงียบ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับคนมีอำนาจและมีอิทธิพล จึงต้องการจะเปิดโปงข้อมูลเร่งรัดเจ้าหน้าที่ให้ดำเนินการกับตหได้แล้วเพราะอะไร เพราะถ้าล่าช้า
ค่ะทรัพย์สิน
ทรัพย์สิน
มันจะถูกยักย้ายถ่ายเทไปที่อื่นนะคะยิ่งทำให้ยากต่อการตรวจสอบ
ท่านผู้ชมผมต้องนึกเลยเอ๊ะ มอบตำรวจนี่ย้ำหลายที
ค่ะ
มอบข้อมูลให้ตำรวจก่อนหน้านี้เคยมอบให้ตำรวจด้วยความเคารพนะ มอบสองท่าน
ค่ะ
สองรองผบ.ตร.
ค่ะ
ใช่ไหม พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานใช่ไหมหรือไปมอบกับใครอีกไหนฟังเสียงสิ
คนนี้คือ key man สำคัญเลย ผมเปรียบเทียบบริษัท CEO บริษัทมาเฟียจีนสีเทาจำกัดคนสำคัญเลยคือนายตู้ฮาว คำถามง่ายๆคำถามแรกผมขอซ้ำว่าหมายจับออกหรือยังถ้าหมายจับจะไม่ออกโอ้โหมันช้ามากเลยนะเนี่ย นี่มันช้ามากนี่มันครึ่งเดือนไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นนายตู้ห่าวเมื่อเกี่ยวข้องกับบุคคลเยอะก็ต้องเก็บนายตู้ห่าวเอาไว้ก่อนนายตู้ห่าวไม่ได้ไปต่างประเทศครับอยู่เมืองไทยนี่แหละเมื่อไม่ออกหมายจับมันก็ไม่ต้องไปหาตัวตู้ห่าวสิครับตู้ห่าวอยู่กับใครและสามารถที่จะยึดทรัพย์สินนายตู้ห่าวได้เนี่ยเป็นพันพันล้านทำไมไม่ยึด ไม่ยึดเพราะว่ามีใครห้ามไม่ยึดเพราะมีใครบอกไม่ยึดเพราะเกี่ยวพันกับใครอยู่จึงต้องให้มันเงียบเก็บตัวมันไว้ก่อนและมันมีคนที่มีอิทธิพลสูงกว่า ซึ่งผมก็ไม่รู้นะไม่อยากจะบอกคุณว่ามันสูงแค่ไหน แต่มันสูงพอที่ จะสั่งได้แล้วกัน การที่คุณเงียบไป เอาว่าเอเปกเงียบไปป่านนี้มันหมุนกันกระจายทรัพย์สินอีลุงตุงนางเป็นหมดแล้ว คุณคิดว่ามันคงจะนั่งเฉยๆ รอพวกคุณไม่ใช่ถ้าผมไปฟ้องสีจิ้นผิงได้วันนี้ที่เอเปกผมไปฟ้องแล้วสีจิ้นผิงต้องมาเอาตัวไปเลยเหมือนกับสีจิ้นผิงเอาเครื่องบินมารับไอ้พวกมาเฟียจีนที่สีอนุวิลเอากลับไปเพราะพวกนี้มันกระทำความผิด แล้วมันหลบหนีมา มีเครื่องบินจอดอยู่ที่ซันนี่604และบินไปหัวหินบินไปด้วยเครื่องเปล่าบินไปอย่างเร่งรีบว่าใครอนุญาตให้จอดเครื่องบินทั้งลำหนึ่งนะคุณจอดในพื้นที่ห่วงห้ามอย่างนั้นนะใครอนุญาตให้จอดก็ต้องไปเช็คได้ใช่ไหมใครเป็นคนขออนุญาตและขั้นตอนต่อไปใครล่ะครับที่นั่งเครื่องบินลำนี้ ไปหาเสียง แล้วพอไปเช็คมันก็จะเจอตอใช่ไหมล่ะครับไอ้โต้งแล้วกันเอาพูดเลยอ่ะ ไอ้โต้งเป็นคนขับเอาชื่อโต้ง ไปถามเด็กเฝ้าเครื่องบินสิครับว่าใครไปขึ้นบ้าง ถ้าคุณเอาให้ผมลึกกว่านั้นแล้วเนี่ยผมก็ไม่น่าจะชื่อชูวิทย์แล้วแม่งคงจะมีคนมายิงกระบาลผมเร็วๆนี้
คุณชูวิทย์บอกว่านักการเมืองระดับใหญ่โตรู้จักนายตู้ห่าว นายกรัฐมนตรีรู้จักไหมคะ
พูดอย่างนั้นไม่ได้
แต่ทุกคนรู้
นายกก็ไม่รู้หรอกไม่รู้อะไร นายกก็รู้อย่างเดียวว่าเที่ยวหน้ากูจะกลับมาหรือเปล่า ตอนนี้ต้องรู้อย่างนี้ อันนี้คือสิ่งที่เป็นประโยชน์กับสังคมไทยซึ่งลูกหลานคุณจะอยู่ในทุกวันนี้อนาคตข้างหน้า คุณจะกลายเป็นจีนที่มาจากแผ่นดินใหญ่มาถึงแล้วมันก็แทะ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 โดยการเอาช่องว่างความอ่อนแอของระบบราชการไปจ่าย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 เสร็จแล้วมันก็ร่ำรวยขึ้นมาอย่างมันโดดข้ามชั้นไปเลยซึ่งทรัพย์สินต่างๆเหล่านี้มาจากการกระทำความผิดและเป็นคนจีนที่มาอาศัยพึ่งบารมีโพธิสัมพันธ์ของประเทศไทย
นั่นท่านผู้ชม ก็แปลว่าผ่านเอเปกไปประเด็นนี้อาจจะกลับมาเป็นประเด็นใหญ่หรือไม่ร้อนแรงนะ ท่านผู้ชมฮะเชื่อว่าร้อนแน่ๆเพราะมีรายละเอียดที่ตั้งคำถาม
ค่ะ
สมมุติจริงๆต.ห.เกิดหนีออกไปนอกประเทศแล้วนะ
อืม
แล้วมีข้อมูลหลักฐานเพียงพอที่จะขออนุมัติศาลออกหมายจับไหม คุณชูวิทย์ตั้งคำถามแบบนั้นหรือเปล่าอันนี้ต้องตามกัน